ไม่ขึ้นแต่ผมก็ฝืนพระองค์ลุกขึ้นมาแล้วเดินไม่ถือไม้เท้าไม่ให้ใครประคองสังเกตไหมไม่แสดงความอ่อนแอให้คนไทยเห็นเลยทั้งทั้งที่ในหลวงเหนื่อยมาทั้งชีวิตนะแต่ไม่เคยแสดงความอ่อนแอความเหน็ดเหนื่อยให้คนไทยเห็นเลย แล้วถามว่าเราบอกเรารักในหลวงแล้วเราทำอะไรให้พระองค์บ้าง แทนการทำงานหนักและเหนื่อยมาตลอดหกสิบกว่าปีเพื่อคนไทยสิ่งนี้หรือเปล่าที่เรามอบให้กับในหลวงของเราดูดีๆครับ อะไรเกิดขึ้นกับในหลวงของเราครับ
ซึ่งถือว่าเป็นความปลื้ม
ดูดีนะ
ประสบนิกรไทยด้วยนะคะที่ได้มี
ในหลวงเสด็จมางานเฉลิมฉลองครองราชย์ครบหกสิบปี
ร่วม คารวะถวายการต้อนรับพระประมุขและผู้แทนพระองค์ของทั้งยี่สิบห้าประเทศนะคะ
ในหลวงเดินไม่ไหวแล้ว ดูนะ ยกเท้าลองดูสิครับ ยกพระบาท
ที่ทรงรับเชิญจากคณะรัฐบาลไทยในการเสด็จมาส่งร่วมงาน
ไม่ถึงฟุตแล้วครับก้าวเดิน ไม่ให้ใครประคองด้วยนะ
ในพระราชพิธีฉลองสิริราชสมบัติครบ
ไม่ถือไม้เท้าด้วยเดินมา
หกสิบ ปีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวใน
ถ้าเรามีพ่อเราคนหนึ่ง พ่อเราอายุแปดสิบสี่ปี
สำคัญแห่งนี้ด้วยนะคะ
พ่อกำพร้าพ่อตั้งแต่เด็ก
ซึ่งพระประมุขและผู้แทนพระองค์จากยี่สิบห้าประเทศ
พ่อต้องมาเสียพี่สาวไป พ่อเสียพี่ชาย
เป็นประเทศที่ยังไม่เคยเสด็จพระราชดำเนินมาสู่ประเทศไทยเลยแต่บางประเทศก็มีความคุ้นเคยกับประเทศไทย
พ่อเสียแม่ พ่อเป็นโรคหัวใจ พ่อพิการตาข้างขวา พ่อเป็นโรคหัวใจพ่อนั่งตัวตรงไม่ได้
ดีหลายต่อหลายครั้งนะคะ
เราจะใช้พ่อเราทำงานไหมครับ
ท่านก็ รู้จักและเข้าใจความเป็นไทยอย่างลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น
แต่ตอนนี้คนไทยยังใช้ในหลวงทำงานหนักหนักถึงทุกวันนี้ทุกวัน
หลังจากที่ได้เสด็จพระราชดำเนินมา
แล้วสิ่งนี้หรือเปล่าที่เรามอบให้กับท่านดูดีๆครับ
สัมผัสความเป็นไทยในประเทศ ค่ะ
เราใช้ในหลวงทำงานหนักหนักหนักสร้างปัญหาให้พระองค์แล้ววันหนึ่งอะไรเกิดขึ้นกับพระองค์บันไดขั้นที่หกดูดีๆนะนี่แหละเราใช้พระในหลวงทำงานหนักวันหนึ่งพระองค์เป็นแบบนี้ ในหลวงล้มครับ ไม่มีแรงแล้วครับล้มแล้วนะครับ นี่แหละเราบอกเรารักพระองค์เรารักพระองค์ แต่คนไทยก็สร้างปัญหา ให้พระองค์ต้องคิดมาก และพระองค์มาล้มแบบนี้ นั่นคือสิ่งที่เราบอกเรารักพระองค์นะครับ ลองดูนะ ท่านทำงานมาทั้งชีวิตเพื่อเรา เราทำอะไรเพื่อองค์มั่ง สมเด็จพระเทพท่านได้กล่าวไว้ว่า ในหลวงตรัสไว้ว่าจะมีอายุถึงหนึ่งร้อยยี่สิบปีครับ นั่นหมายถึงในหลวงจะทำงานให้คนไทยอีกสามสิบหกปีนะ จะเป็นพระมหากษัตริย์ที่ครองราชย์ให้ครบร้อยปีครับเพื่อคนไทย นี่คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราครับ และสิ่งที่พระองค์ได้จากเราคือสิ่งนี้หรือเปล่าครับ พระองค์รับกรรมแทนเราแล้วต้องมานั่งรถเข็นอย่างนี้หรือเปล่านี่คือสิ่งที่เรามอบให้พระองค์ดีที่สุดแล้วเหรอครับ เราสร้างปัญหาเราทะเลาะกัน จนกระทั่งให้พระองค์คิดมากแล้วต้องพระองค์ต้องมานั่งรถเข็นอย่างนี้เลยครับ ดูนะ ผู้ที่เสียสละมาทั้งชีวิต ทำงานหนักเป็นศูนย์รวมดังดวงใจของไทยทั้งชาติ สละความสุขส่วนพระองค์ และทำเพื่อคนไทยมาทั้งชีวิต และท่านต้องมานั่งรถเข็นแบบนี้หรือเปล่าครับ ดูดีๆครับ เห็นไหม ท่านเป็นกำลังใจให้เรามาตลอดนะคนไทยทั้งชาติ สอนเราทุกๆเรื่อง ท่านดูนะยกพระหัตถ์แทบจะไม่ขึ้นแล้วครับมือสั่นแล้วครับแต่พระองค์ก็ยังฝืนยกพอรู้ว่าการยกมือให้กำลังใจนั่นคือกำลังใจของคนไทยทั้งชาติ ยกแม้แต่วันเฉลิมพระชนมพรรษาปีนี้ก็ตามในหลวงก็ยกพระหัตถ์ให้กับคนไทยทั้งชาติดูนะ นี่แหละแล้วดูดีๆครับในหลวงนั่งตัวตรงไม่ได้แล้วครับท่านเอียงไปแถบนั่นแหละครับประสาทซีกขวาท่านเสียไปเห็นไหมเอียงไปแถบนึงแล้วนะ ดูดีๆเวลาออกทีวี ในหลวงนั่งตัวเอียงไปแถบหนึ่งแล้ว เวลาปีใหม่ในหลวงจะมาเตือนสติคนไทยให้รู้รักสามัคคีนะให้รักกันให้สามัคคีกันนะ ให้เข้าใจเข้าถึงให้พัฒนานะ เศรษฐกิจพอเพียงนะจะพาคนไทยรอดส่งเสริมคนดีให้มีอำนาจนะท่านสอนทุกเรื่อง พระราชนิพนธ์ของพระองค์สอนธรรมะลึกซึ้งทุกเรื่อง แล้วถามว่าแล้วเราตอบแทนอะไรให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแม้แต่สุนัขคุณทองแดงและคุณทองหลางเป็นสุนัขยังให้รอยยิ้มกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เลยแล้วเราเป็นมนุษย์นะครับเราจะทำอะไรให้ในหลวงของเราบ้างครับ ลองดูครับ สมเด็จพระเทพท่านได้กล่าวไว้ว่า อยากจะให้ข้าราชการในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นแขนขาให้กับพระองค์ ท่านรู้ไหมว่าข้าราชการคืออะไรข้าลูกน้องราชะพระมหากษัตริย์การทำงานเราคือลูกน้องทำงานให้กับพระมหากษัตริย์ ในฐานะที่เป็นข้าราชการในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเราจะทำอะไรครับ ในฐานะที่เราเป็นประชาชนเราจะทำอะไร สมเด็จพระเทพบอกอยากให้คนไทยและข้าราชการไทยเป็นแขนขาให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวช่วยกันทำความดีช่วยกันส่งเสริมความดี ถามทุกท่านครับพี่น้องชาวปทุมธานีครับ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เรา สัญญาได้ไหมว่าเราจะเป็นแขนขาให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเราจะทำความดีทั้งชีวิตเพื่อเป็นแขนขาให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นแขนขาให้ในหลวงได้ไหมครับ ถ้าคิดว่าเราจะเป็นแขนขาให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ไหนลองยกมือสูงๆสิครับพี่น้อง ขอบพระคุณครับขอบคุณจริงๆนะขอบคุณด้วยความเคารพนะที่ทุกท่าน จะเป็นแขนขาให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรา นะ ให้กำลังใจ ท่านจะรู้หรือไม่รู้ก็ตามแต่ผมเชื่อว่ากำลังใจของเราทุกคนเราส่งถึงท่านท่านสัมผัสได้ นะแล้วก็อยากจะเห็นจริงๆครับเราทำบุญให้กับบูรพกษัตริย์ของเราทุกๆพระองค์บรรพบุรุษของเราที่ต้องทำสงครามเพื่อจะรักษาแผ่นดินให้เราทำบุญให้กับท่าน แผ่นดินไทยเราจะได้อยู่อย่างมีความสุขและเราจะมีความสุขจริงๆ